بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เรากลับมาสู่บทเรียนที่2นะครับสำหรับเรื่องของบทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดนะครับวันนี้เป็นบทเรียนที่ต่อจากบทเรียนที่แล้วนะครับวันนี้มีหัวข้อว่า มันยะญิบุอะลัยฮิศซิยามนะครับว่าผู้ใดบ้างที่เขาจำเป็นจะต้องถือศีลอดนะครับซึ่ง เชคบอกว่ายะญิบุศซิยามุอะลามันตะวัฟฟะรัตฟีฮิศซิฟาติตาลียะห์นะครับผู้ที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดนั้น หมายถึงในเดือนรอมฎอนนั้นจะต้องมีคุณลักษณะนะครับดังต่อไปนี้โดยที่จะต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้อย่างครบนะครับทุกประการนะครับ ประการแรกนะครับอัศศอฮีฮุนั่นหมายความว่าคนที่จะถือศีลอดนั้นจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง วะดิดดุฮุนมารีดแปลว่าตรงกันข้ามกับคนป่วยนะครับนั่นหมายความว่าคนที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดหนึ่งเขาจะต้องไม่ใช่คนป่วยนะครับฟะลายะญิบุศซิยามุอะลัลมะรีฎินะครับลิกอลิฮิตะอาลาฟะมันกานะมินกุมมะรีดันเอาอะลาซะฟะรินฟะอิดดะตุมินอัยยามินอุครนะครับนั่นก็เพราะว่าคนป่วยนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องถือศีลอดนะครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าดังนั้นผู้ใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าที่เขาป่วยไม่สบายนะหรือเดินทางก็ให้นับจำนวนวันที่เขาขาดไปและถือศีลอดใช้ในภายหลังคือหลังจากที่หมดรอมฎอนไปแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อไม่มีความจำเป็นต้องถือศีลอดไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องกระทำสิ่งใดหลังจากเดือนรอมฎอนแต่ให้เรานั้นให้ถือศีลอดใช้หลังจากที่หมดเดือนรอมฎอนไปแล้วนะครับ 2อัลมุกีมนะครับคนลักษณะที่2ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ประจำถิ่นนะครับวะดิดดุลมุซาฟิรนั่นหมายความว่าคนที่จำเป็นจะต้องถือศีลอดนั้นคือคนที่อยู่ประจำถิ่นที่ไม่ได้เดินทางเชคจึงใช้คำบอกว่า ตรงกันข้ามกับผู้ที่เดินทางฟะลายะญิบุอะลัลมุซาฟิริลิกอลิฮิตะอาลาฟะมันกานะมินกุมมะรีดันเอาอะลาซะฟะรินฟะอิดดะตุมินอัยยามินอุครนะครับเพราะว่าผู้เดินทางนั้นศาสนาไม่ได้บังคับให้เขาจำเป็นจะต้องถือศีลอดดังอายะอัลกุรอานข้างต้นที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าดังนั้นผู้ใดก็ตามในหมู่สู่เจ้าป่วยไม่สบายเนี่ยนะครับหรืออยู่ระหว่างการเดินทางเนี่ยก็ให้นับจำนวนแล้วก็ถือศีลอดใช้หลังจากที่หมดเดือนรอมฎอนไปแล้วแปลว่าไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดในขณะเดินทางแต่จะต้องถือศีลอดใช้นะครับ3อัลอากิลคือคนที่มีสติสัมปชัญญะ หมายความว่าวะดิดดุฮุนมัจนูนซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่เสียสติหรือคนบ้านะครับฟะลายะญิบุอัศซิยามุอะลัลมัจนูนิลิกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าคนที่เสียสติหรือคนบ้านั้นไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอด ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารุฟิอัลกอลามุอันซะลาซะติน อัลลอฮฺตะอาลาจะยกปากกาจากคนสามจำพวกหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่จดบันทึกความผิดที่เกิดขึ้นจากคนสามจำพวกต่อไปนี้นะครับ อานินมัจญูนีฮัตตายะฟีกะนะครับ หนึ่งก็คือคนบ้าหรือคนเสียคนไม่มีสติเนี่ยนะครับเสียสติเนี่ยจนกว่าเขาจะฟื้น จนกว่าเขาจะได้สติเนี่ยใช่ไหมครับวะอานินนาอิมิฮัตตายัสตัยกิฎอและจากคนนอนที่กำลังนอนหลับเนี่ย หากว่าเขาทำอะไรเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่บันทึกความผิดของเขาจนกว่าเขาจะตื่นวะอานิศซอบีฮัตตายะฮตะลิมะและเด็กจนกว่าเขาจะบรรลุศาสนภาวะนะครับโดยที่หะดีษรอซูลใช้คำว่าจนกว่าว่าเขาจะฝันในที่นี้คือในลักษณะของเด็กที่จะบรรลุศาสนภาวะคือเด็กผู้ชายที่ฝัน นั่นก็คือฝันเปียกนั่นเองวะยัชมะลุซาลิกะกุลลุมันฟะกดะอักลุฮุลีกิบารินเอาฆอยริฮีและในข้อนี้ยังมีความหมายครอบคลุมไปถึงทุกๆคนที่เขาไม่ได้สติ นะครับในที่นี้หมายถึงคนชราลี กิบารินแปลว่าความแก่ชรามากคือคนชราลักษณะบางคนเนี่ยที่แก่ชราถึงขนาดที่ ไม่รู้เรื่องแล้วพี่น้องใช่ไหมครับปัสสาวะอุจจาระโดยไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยแก่ชรามาก คนแก่ในลักษณะเช่นนี้ไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดและไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดใช้และไม่จำเป็นจะต้องจ่ายฟิดยะห์แต่อย่างใดนะครับ เพราะเขาไม่ครบเงื่อนไขก็คือไม่มีสติ ซีอันบาลิกุนะครับคนที่จะต้องถือศีลอดนั้นคือคนที่บรรลุศาสนภาวะนะครับวะดิดดุฮุสซอกีรซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่เป็นเด็กนะครับเด็กที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะนั่นเองนะครับฟะลายะญิบุอะลัสซอกีริลลซีลัมยับลุกนะครับดังนั้นเด็กที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดดังหะดีษบท ที่แล้วมาก็คือที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่จดบันทึกคนความผิดจากคนสามจำพวกก็คือคนบ้าคนเสียสติจนกว่าว่าเขาจะฟื้นนะครับจากคนที่กำลังนอนหลับจนกว่าว่าเขาจะตื่นและจากเด็กจนกว่าว่าเขาจะบรรลุศาสนภาวะนั่นเองนะครับ ประการที่5อัลกอดิรุวะดิดดุฮุนอาจิซุวัลอาจิซุนออานประการที่5คนที่จะต้องถือศีลอดนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้วย นะครับซึ่งคนที่มีความสามารถนั้นตรงกันข้ามกับคนที่ไม่มีความสามารถคือถือศีลอดไม่ได้ ไม่ไหว นะครับซึ่งคนที่ไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดนั้นมีสองจำพวกหนึ่งอาจซุนปอริแปลว่าการที่เราไม่มีความสามารถซึ่งสิ่งนั้นมันเพิ่งจะเกิดขึ้นแปลว่าเกิดขึ้นโดยกระทันหันสองอาจซุนดาอิมแปลว่าไม่สามารถตลอดไปเลยนะครับไม่มีหวังแล้วที่จะกลับมามีกำลังอีกครั้งหนึ่งนะครับมีสองลักษณะนะครับเชคอธิบายบอกว่าอันอาจซุตตอริแปลว่าการที่คนเราไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดซึ่งมันเป็นสิ่งเพิ่งจะเกิดขึ้น นะครับโดยกระทันหันเนี่ย วะฮุวะลอาจซุลลซียุรจาซะวาลุฮุหมายถึงการที่เราไม่สามารถจะถือศีลอดซึ่งสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่เราพอมีหวังว่าเดี๋ยวมันก็หาย ใช่ไหมเช่นอะไรมิซาลุซาลิกตัวอย่างเช่นไอยุมริฎัลอินซานุบิมะรฎิน ยรจูอัยยะซูละอันฮุเช่นการที่คนคนหนึ่งเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย เป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งโรคนั้นยังพอมีหวังว่ามันจะหาย ใช่ไหมอันนี้คือในระยะเวลาที่เราป่วยนั้นคือช่วงเวลาที่เราไม่สามารถถือศีลอดได้ ซึ่งระยะเวลานั้นเดี๋ยวมันก็หมดไปแปลว่าเดี๋ยวเราก็หายกัลฮุมมาเช่นเราเป็นไข้ไม่สบายตัวร้อนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนี่ยอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงวะนะฮวิดาลิกหรือ ลักษณะที่คล้ายคลึงกันนี้ฟะฮาซะยะยูซุละฮูอัยยุฟติเราะคนลักษณะเช่นนี้สามารถที่เขาจะละศีลอดได้เช่นในลักษณะในวันหนึ่งนะครับเราสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีอยู่ปกติดีๆเนี่ย จู่ๆวันนี้เนี่ย ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าหรือกำลังถือศีลอดอยู่นะครับเป็นไข้ตัวร้อนหนักเลยพี่น้องไม่ไหวเลยนอนซมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับศาสนาอนุญาตให้เราละศีลอดได้เพราะสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้นกับเรานั้นเราไม่สามารถที่จะถือศีลอดต่อไปได้และสิ่งที่เราเป็นนั้นหวังว่าเดี๋ยวมันก็หายแปลว่าเดี๋ยว อาจจะกินยาแล้วอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺตะอาลารักษาให้เราหายจากอาการไข้ตัวร้อนหรืออาการไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงของเรานะครับวะอะลัยฮิอัยยักดียันอัยยามุลละตีอัฟตรฮาแต่เมื่อหมดจากรอมฎอนแล้วจำเป็นที่คนคนนี้ จะต้องใช้นะครับตามจำนวนวันที่เขาได้ละศีลอดแปลว่าไม่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ วะยุลฮิกุบิซาลิกะและยังมีคนอีกจำพวกหนึ่งนะที่อยู่ในข่ายเดียวกัน นะครับอัลฮามิลุวัลมุรดิอนั่นก็คือคนที่ตั้งครรภ์ที่มีลูกตั้งท้องและก็คนที่ให้นมบุตรฟะยะจูซุละฮุมัลฟิตรุวะอะลัยฮิมะกอฎาอุลอายามิลละตีอัฟตรตาฮาวะลายันซะมุฮุมัลอิตอามเชคบอกว่าคนที่ตั้งท้องตั้งครรภ์และให้นมลูกศาสนาอนุญาตให้นางนั้นไม่ต้องถือศีลอดได้ในเดือนรอมฎอนนะครับโดยที่นางจำเป็นจะต้องใช้ตามจำนวนวันที่นางละศีลอดในเดือนรอมฎอนและนางไม่จำเป็นจะต้องให้อาหารแก่คนยากจนหมายความว่าให้นางใช้ตามจำนวนวันอย่างเดียวไม่ต้องจ่ายฟิดียะห์นะครับไม่ต้องให้อาหารวะยะดุลลุลิซาลิกะหะดีษุอานัส บินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาลกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่มีหลักฐานที่มีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะครับได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละวะฎอะอานิลมุซาฟิริชะตรุศศอลาห์นะครับแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ได้ทรง ชะตรัสศอลาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงวางในที่นี้แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ผ่อนผันให้แก่คนเดินทางนั้นสามารถที่จะละหมาดได้เพียงครึ่งหนึ่งแปลว่าละหมาดซุบฮ์ก็ต้องตามจำนวนก็คือ2ละหมาดซุฮรีละหมาดอัสรีละหมาดอิชาจากเดิม4ให้ลดครึ่งหนึ่งก็เหลือ2รอกาตส่วนละหมาดมักริบ3ก็ยังเป็นจะต้องจำเป็นจะต้องเป็น3รอกาตเหมือนเดิมนะครับวะอานิลมุซาฟิรวัลฮามิลวัลมุรดิอะศอมนะครับและอัลลอฮฺตะอาลาได้ลดนะครับได้ผ่อนผันให้แก่คนเดินทางและก็สตรีที่ตั้งครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรนะครับจากการถือศีลอดแปลว่านางไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดหากว่านางไม่สามารถจะถือได้แต่จะต้องใช้หลังจากหมดรอมฎอนไปแล้วนะครับฟะฟิลหะดีษอิชาเราะตุนอิลาอันนัลฮามิละวัลมุรดิอะฮุกมุฮุมาฮุกมันมุซาฟิรเช่นบอกว่าฉะนั้นในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลได้ชี้ให้เราเห็นว่าคนท้องสตรีตั้งครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรนั้นบทบัญญัติของพวกนางทั้งสองนั้นก็เหมือนกับบทบัญญัติของคนที่ถือของคนที่เดินทางวะมินันมะอลูมิและเป็นที่ทราบกันดีว่าอันนัลมุซาฟิรยักดีมาอัฟตรฮุมินันอายามิฟะกะซาลิกัลฮามิลวัลมุรดิอะเป็นที่ทราบกันดีว่าคนที่เดินทางนั้นศาสนาสั่งใช้ให้เขาจำเป็นจะต้องถือศีลอดใช้ตามจำนวนวันที่เขาขาดไปและเช่นเดียวกันคนที่ท้องสตรีที่ตั้งครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติเหมือนกับคนเดินทางนั่นเองแปลว่าถือศีลอดใช้ตามวันโดยไม่ต้องจ่ายเป็นอาหารให้อาหารแก่คนยากคนจนนะครับหรือเลี้ยงอาหารคนยากจน ประการที่สองอันอาจิซุดดาอิมแปลว่าคนคนนั้นเขาไม่สามารถจะถือศีลอดตลอดไปเลย วะฮุวัลอาจซุลลดีลายุรจาซาวาลุฮูหมายความว่าการที่คนคนหนึ่งไม่สามารถจะถือศีลอดได้นั้นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถถือศีลอดนั้นเป็นสาเหตุที่ไม่มีหวังแล้วว่ามันจะหายมิซาลุซาลิกตัวอย่างคืออะไรพี่น้องอัลรอจุลุลกะบีรุสซินอัลลซีลายัสตติอุสซิยามก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในวัยชราแล้วแต่ยังมีสติสัมปชัญญะนะยังพูดรู้เรื่องยังคุยรู้เรื่องยังตอบสนองทุกอย่างได้ตามปกติเพียงแค่ว่าแก่ชรามาก อยู่ในวัยที่แก่ชรามากถึงขนาดไม่สามารถถือศีลอดได้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่สามารถจะอดน้ำอดอาหารได้นะ ฟะฮาดะลายันซะมูฮูอัสซิยามคนแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดวะอะลัยฮิอัยยุตอิมะอันกุลลิเยามินมินอายามิรอมฎอนมิสกีนันนะครับแต่คนแบบนี้จำเป็นที่เขาจะต้องเลี้ยงอาหารแก่คนยากจนนะจำเป็นจะต้องเลี้ยงอาหารแก่คนยากจนตามจำนวนวันของเดือนรอมฎอนแปลว่ารอมฎอนปีนี้มี29วันก็จะต้องเลี้ยงอาหารแก่คนยากจน29คนมี30วันก็จะต้องเลี้ยงอาหารแก่คนยากจน30คนนั่นเองลิกอลิฮิตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะอะลัลลซีนยุตีกูนะฮูหมายความว่าและบรรดาผู้ที่การถือศีลอดนั้นเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเขาใช่ไหมครับฟิดยะตุนตออามุมิสกีนให้เขาจ่ายฟิดยะให้เขาจ่ายเลี้ยงอาหารแก่คนยากจน1วัน1คน ฟะอันอะตา อันนะฮูซะมิอะบนะอับบาซิน سمع ابن عباس يقرأ هذه الآية ثم قرأ ابن عباس قال ابن عباس นะครับ ดังมีรายงานจากท่านอัตอ ว่าท่านได้ยินท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอ่านอายะอัลกุรอานเมื่อสักครู่นี้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่183เนี่ยนะครับแล้วท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสก็กล่าวหลังจากที่อ่านอายะนี้จบว่าฮิยะฟิชชัยคิลกะบีริวัลมรอะติลกะบีเราะติลายัสตติอานิอัยยะซูมาอายะนี้หมายถึง ผู้ชายที่แก่ชราและสตรีที่แก่ชรามากแล้วที่ทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถจะถือศีลอดได้นะครับหมายถึงในเดือนรอมฎอนฟะยุตอิมานิมะกานะกุลลิเยามินมิสกีนันโดยที่เขาทั้งสองจะต้องให้อาหารนะครับแก่คนยากจนตามจำนวนวันแปลว่าขาดกี่วันก็ให้ตามจำนวนวันนะครับ ประการถัดมาไกฟียะตุลอิตอามแล้วอาหารเนี่ยเราจะให้อย่างไรพี่น้อง ใช้บอกว่าลินอิตอามีไกฟียะตานเวลาที่เราจะให้อาหารนั้นแก่คนยากจนนั้นมีอยู่สองวิธีด้วยกันอัลไกฟียะตุลอูลาวิธีที่หนึ่งอายยุตอิมะกุลละเยามินมิสกีนันแปลว่าในแต่ละวันเราก็ให้ตามจำนวนของวันที่เราไม่ได้ถือศีลอดเช่นวันนี้เราไม่ได้ถือศีลอดใช่ไหมครับเราก็เรียกคนยากจนมาคนหนึ่งแล้วก็เลี้ยงอาหารแก่เขามื้อหนึ่งนะครับแล้วให้อาหารแก่เขาหนึ่งมื้อตามแต่ละวันนะครับนั่นหมายความว่าทีละวันให้ทีละวันอัลไกฟียะตุซานียะวิธีที่สองอัยยะดอูมะซากีนะบิอะดดิอัยยามิชะฮริรอมฎอนวะซาลิกะบะอดตะมามิชชะฮริฟะยุตอิมุฮุมบิมายะกฟีฮิมวิธีที่สองก็คือเราเรียกมาทีเดียวเลย30คนหรือ29คนวิธีแรกคือให้ทีละวัน เลี้ยงทีละวันพี่น้องคนยากจนใช่ไหมครับให้เวลาไหนให้เวลาเขาละศีลอดแล้วนะ ใช่ไหมครับเลี้ยงเขาทีละวัน วิธีที่สองคือเราเรียกมาทั้งหมดเลยทีเดียวเลย29คน30คนใช่ไหมครับหลังจากที่เสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนแล้วเราให้อาหารแก่พวกเขาในคราวเดียวกันให้พอเพียงแก่พวกเขานะครับฉะนั้นเป็น2วิธีนะครับที่เชค แนะนำเราตัมบีฮัตนะครับมีข้อควรระวังนะพี่น้องประการที่1อัตตออามุยะกูนุวัจบะตุนมุชบะอะตุน ตรงนี้คือสิ่งสำคัญพี่น้อง อาหารที่เราเลี้ยงเขานั้น จำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่วัจบะเป็นอาหารมื้อ แล้วกินอิ่ม ไม่ใช่ให้ชิมไม่ใช่พี่น้องหนึ่งจานใหญ่ๆมีข้าวมีกับข้าวมีผลไม้ นะครับมีน้ำมีเครื่องดื่มกินแล้วอิ่มใช่ไหมครับมิมมายะกุลฮูอาวาซิตุนนาซึ่งเป็นอาหารที่คนระดับกลางกิน ไม่ใช่ไปซื้อหูฉลามให้เขากินไม่ใช่พี่น้องนะครับและไม่ใช่ไปเอาถั่วลิสงมา ใช่ไหมครับกินอาหารแบบว่าแห้งๆกินของแห้ง กินปลากระป๋อง ใช่ไหมครับไม่ใช่พี่น้องเป็นอาหารระดับกลางที่คนระดับกลางคนชั้นกลางกินนะครับ วะยะดุลลุลิซาลิกะกอลุฮุตะอาลาโดยที่มีหลักฐานดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่ามินเอาซติมาตุตอิมูนะอะฮลีกุมคือให้เลี้ยงอาหารระดับกลางที่พวกเจ้าให้อาหารแก่ครอบครัวของพวกเจ้ากิน เราให้อะไรแก่ครอบครัวของเรากินพี่น้องเป็นอาหารระดับกลางนะครับปานกลางเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะต้องให้อาหารแก่คนยากคนจนเหล่านั้นกินในลักษณะเดียวกับสิ่งที่เราให้แก่คนในบ้านของเรากินวะฮาดะอิคติยารุญะมาอะตุนมินัลมุฮักกิกีนและนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่บรรดานักวิชาการที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับในศาสนาได้เลือกปฏิบัตินั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ามีบรรดานักวิชาการนะครับที่อนุญาตให้เรากระทำในอีกลักษณะหนึ่งได้อันนี้คือลักษณะแรกคือการเลี้ยงอาหารแก่คนจนใช่ไหม เรียกเขามาแล้วให้อาหารเลี้ยงอาหารเขามื้อหนึ่งข้าวแกงอาจจะมีซุปใช่ไหมครับมีน้ำมีผลไม้อาจจะมีนมให้เขากินหนึ่งมื้อแล้วอิ่มอิ่มท้องหนึ่งมื้ออิ่มเลยนะครับหรือให้เป็นข้าวสาร ใช่ไหมครับข้าวสารในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าข้าวสารที่เขาสามารถนำไปหุงกินได้ ใช่ไหมครับเป็นข้าวสารระดับกลาง ใช่ไหมครับไม่ใช่ซื้อปลายข้าวให้เขาไม่ใช่พี่น้องระดับกลางปริมาณเท่าไหร่พี่น้องครึ่งซอ ครึ่งซอก็คือ2เท่าไหร่ครับ2กอบมือ นะครับ1ซอมี4กอบมือถ้าให้ฟิดยะก็คือครึ่งซอก็คือ2กอบมือ2กอบมือก็มีปริมาตรนะครับเท่ากับ1กิโลครึ่งแปลว่า1วันที่เราไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยเราจะต้องให้อาหาร1กิโลครึ่งเมื่อ30วันก็คือ45กิโลนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการปฏิบัติข้อเตือนข้อควรระวังประการที่2เช่นบอกวักตุลอิตอามิบิลคิยารนะครับเวลาในการจะเลี้ยงอาหารเขาเนี่ยเลือกเอานะครับอินชาอะอัตอามะอันกุลลิยามินบิยามิฮีหากว่าเราปรารถนาที่จะเลี้ยงอาหารในแต่ละวันตามจำนวนเลย แปลว่าทีละวันเลยวันนี้เรามาถือศีลอดใช่ไหมพอตกตอนเย็นละศีลอดแล้วเราเลี้ยงอาหารเขาเนี่ย เอาอาหารมื้อหนึ่งให้แก่เขาละศีลอดเลยพี่น้อง ใช่ไหมเราเตรียมอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยให้แก่คนยากจนละศีลอดในวันนั้นเลย นะครับมีข้าวมีกับข้าวมีน้ำมีผลไม้นะครับหนึ่งมื้อแล้วอิ่มนะ เราเตรียมให้แก่เขาในแต่ละวันได้เลยพี่น้องนะครับเราไปตามมัสยิดไปตามบ้านเลยเราบอกว่านี่อาหารนะฉันมีอาหารเลี้ยงคุณนะให้คุณเนี่ยในแต่ละวันเนี่ย เห็นไหมครับให้ทีละวันได้เลยอิ่มมื้อได้เลยไว้สำหรับการละศีลอดเลยเราก็จะได้ผลบุญจากการที่เขาถือศีลอดด้วยใช่ไหมครับและเราก็จะพ้นจากหน้าที่ที่เราจะเป็นจะต้องถือศีลอดแต่เราไม่สามารถถือศีลอดนะครับเชคบอกว่าอินชาอัครอิลาอาคิริยามินมินรอมฎอนนะครับหรือหากว่าเราปรารถนาที่จะ ให้มันล่าไปก่อนแปลว่ายังไม่เลี้ยงอาหารแก่เขาจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับหลังจากหมดรอมฎอนไปแล้วนะครับและกินลายุตอิม أول الشهر عن كل الشهر นะครับ لأن تقديم الإطعام كتقديم الصيام แต่ถ้าว่าจำไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าให้อาหารในตอนต้นเดือนรอมฎอนแปลว่าพอเริ่มรอมฎอนแล้วเนี่ยเรียกมาเลย30คนเนี่ยเลี้ยงอาหารทีเดียว30คนเลยถือว่านี่เป็นการ จ่ายฟิดยะห์ตลอดทั้งเดือนที่รอมฎอนปีนี้เชคบอกว่าลิอันนะตักดีมันอิตอามีเพราะว่าการที่เราให้อาหารก่อนเนี่ย ก็เหมือนกับการถือศีลอดก่อนเวลานั่นเองแปลว่าปฏิบัตินะครับกระทำในสิ่งที่ศาสนายังไม่ได้บังคับให้เรากระทำแปลว่า ถึงวันนี้เราก็ให้อาหารทีละวันทีละวันตอนละศีลอดก็ได้หรือมาหมดรอมฎอนแล้วทีเดียวก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าพอเข้ารอมฎอนแล้วฉันเริ่มเลยเลี้ยงอาหารทีเดียวเลย29คน30คนเผื่อไปเลย30คนในปีนี้ฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ถือศีลอดก่อนเวลาที่ยังไม่ถึงเวลาที่ศาสนาบังคับให้เราถือศีลอดนั่นเองฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญอีกบทเรียนหนึ่งนะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนที่ศาสนากำหนดว่าคนแบบนี้จำเป็นจะต้องถือศีลอดและใครบ้างที่ศาสนาบอกว่าไม่ต้องถือศีลอดและมีเงื่อนไขอย่างไรมีลักษณะแบบไหนและมีวิธีการในการที่จะชดใช้วันที่เราไม่ได้ถือศีลอดอย่างไรขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราและประทานความดีงามและความสะดวกความง่ายดายแก่พวกเราในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตลอดจนการปฏิบัติอิบาดะห์ชนิดอื่นๆในเดือนรอมฎอนศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์